ก็เหรียญหลวงพ่ออี๋นะครับรุ่นแรกวัดสัตหีบ อันดับแรกก็มาดูกันที่หูเหรียญ หูเหรียญจะเป็นหูเชื่อมนะครับ แล้วก็ดูที่ดวงตานะครับ ดูยันนะครับ สังเกตว่าจะมีเส้นบังคับ เส้นสเกลนะครับ ค่อนข้างที่จะชัด ไม่ว่าจะลากมาจากข้างๆแขนขวาของหลวงพ่อนะครับ มาจรดที่หน้าตักใกล้ๆหัวเข่า แล้วก็โค้งมานะครับ ตรงมาที่หัวเข่านะครับ นิ้วเท้าสังเกตนิ้วเท้า นิ้วเท้านี่ยังเห็นชัดเจนมากนะครับ จะสังเกตว่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่คมชัดมาก ดวงตาของท่านเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นเห็นเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะครับ จมูกโด่งมากนะครับ เนื้อทองแดงเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยสวยมากๆที่สุดเหรียญหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ความคมชัด เหรียญนี้จะเป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับ แล้วก็หูเชื่อมนะครับ ดูจากด้านหลังเนาะ ด้านหลัง ดูความคมชัดนะครับ ของตัวหนังสือ เส้นสายธรรมชาติของเหรียญนะครับ